สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าพี่น้องบุษยามาศก่อนได้รับความรอดนั้น ข้าพเจ้าก็จำได้ว่าชีวิตของข้าพเจ้าก็ปกติเหมือนกับคนทั่วไปคนหนึ่ง ข้าพเจ้าเป็นลูกคนเดียวและเติบโตมาในครอบครัวที่รักและทำทุกอย่างเพื่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้รับความรักมากจนข้าพเจ้าก็โหยหาการอยู่คนเดียว รู้สึกมีความสุขกับโลกส่วนตัวของตัวเองมากกว่า ข้าพเจ้าไม่ชอบที่จะออกมาพบปะหรือพูดคุยกับใคร จนทำให้ข้าพเจ้าก็มีอุปนิสัยเป็นคนที่หยิ่งทะนงต่อทุกสิ่งแต่ด้วยการนำพาของพระเจ้าเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วหลังเรียนจบข้าพเจ้าก็ได้เดินทางไปไต้หวันเพื่อไปหาญาติของสามีของข้าพเจ้าที่อยู่ที่นั่นในวันนั้นเขาก็ได้พาเราไปประชุมกับคริสเตียนกลุ่มหนึ่งตอนแรกข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจว่าเป็นการประชุมอะไรข้าพเจ้าก็ไม่ได้รู้จักเขาและข้าพเจ้าก็ฟังภาษาจีนไม่ออกแต่ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่ารู้สึกอบอุ่นที่อยู่ที่นั่นรู้สึกว่าคริสเตียนกลุ่มนั้นเขาดีต่อข้าพเจ้ามากๆจากที่ข้าพเจ้าหยิ่งทะนงข้าพเจ้าก็เริ่มอ่อนต่อเขาข้าพเจ้าก็เลยมีความสุขกับวันนั้นหรือก็เลยยินดีที่จะเชื่อพระเจ้าอย่างง่ายๆเลยแต่พอกลับมาที่ประเทศไทยข้าพเจ้าก็ไม่ได้ไปประชุมคริสเตียนเหมือนคนอื่นๆแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตที่ปกติเหมือนเดิมเพราะข้าพเจ้าคิดว่าชีวิตของข้าพเจ้าก็ดีอยู่แล้ว แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งสภาพการชีวิตของข้าพเจ้าก็รู้สึกว่ามีแต่ปัญหาเข้ามาจนข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าข้าพเจ้าก็ไม่รู้จะทำเช่นไรแล้วข้าพเจ้าไม่ได้นับถืออะไรทั้งนั้นข้าพเจ้านับถือแค่ตัวเองแต่เหตุการณ์วันนั้นก็มาทำให้ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าไม่สามารถพึ่งพิงตัวเองได้อีกต่อไป อยู่มาวันหนึ่งข้าพเจ้าก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาแตะต้องใจของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เลยนึกถึงพระเจ้าอีกครั้งทั้งๆที่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้นึกถึงพระองค์มานานแล้ว โอ้พระเยซูใช่พระเจ้าเคยเลือกข้าพเจ้าไว้แล้วข้าพเจ้าเคยเชื่อพระองค์มาก่อนวันนี้ข้าพเจ้าก็ต้องรู้สึกหันสู่พระองค์อีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้ากับสามีก็เลยตัดสินใจที่จะมาหาพระองค์อีกครั้งที่คริสตจักร พอมาถึงคริสตจักรข้าพเจ้าก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมีผู้หญิงคนหนึ่งมาดูแลข้าพเจ้าเขามีท่าทีที่อ่อนสุภาพต่อข้าพเจ้ามากๆแต่วันนั้นใช่ไหมคะข้าพเจ้าก็ตัวเปียกมากแล้วเขาก็มาเช็ดผมให้ข้าพเจ้าก้มลงมาเช็ดเท้าที่เปียกให้ข้าพเจ้าอย่างสุภาพอ่อนโยนโอพระเยซูทำให้ข้าพเจ้าเห็นถึงความรักที่เขามีต่อข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้าเริ่มอ่อนลงต่อทุกสิ่งแล้วก็คิดว่าพระเจ้าสามารถทำให้คนคนหนึ่งอ่อนน้อมกับผู้ที่ไม่เคยรู้จักกันได้ขนาดนี้เลยเหรอถ้าเป็นข้าพเจ้านี่ข้าพเจ้าไม่สามารถทำได้แน่ๆหลังจากเหตุการณ์วันนั้นข้าพเจ้าก็เลยเริ่มเปิดออกต่อพระองค์มากยิ่งขึ้นเริ่มมองเห็นความรักที่พระองค์มีต่อให้ต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เฝ้าถามตัวเองว่าที่ผ่านมาชีวิตของข้าพเจ้ามีความสุขจริงไหม ความสุขที่ข้าพเจ้าคิดว่าดีอยู่แล้ว ชีวิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยทำไมแท้จริงมันถึงว่างเปล่ามันถึงไร้ประโยชน์แบบนี้ แต่ขอบคุณพระเจ้าพอข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ขึ้นมาข้าพเจ้าก็มีสภาพการชีวิตที่ดีขึ้น อุปนิสัยของข้าพเจ้าก็ดีขึ้นข้าพเจ้าก็เป็นคนที่อ่อนน้อมสุภาพกับผู้อื่นมากขึ้น มองคนอื่นด้วยความรัก เหมือนที่พระองค์ทรงมองข้าพเจ้าด้วยความรัก สภาพการของชีวิตของข้าพเจ้ากับสามีของข้าพเจ้าก็ดีขึ้น ทำให้เราทั้งสองรู้ว่าความหมายของชีวิตคืออะไร พระเยซูกระทำสิ่งใดเพื่อเราบ้าง โอ้พระเยซู ข้าพเจ้ารักพระองค์มาก หลังจากวันนั้นข้าพเจ้ากับสามีก็มีสภาพการที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็สุภาพอ่อนโยน มีการเปลี่ยนใหม่ของความคิด แล้วก็ไม่ตกอยู่ในตัวเองอีก ต่อให้เราจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ข้าพเจ้ากับสามีก็ยังคงมีองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ พระองค์ทรงเป็นสันติสุขที่อยู่ภายในของเราอย่างแท้จริง ภายนอกโลกไม่สามารถให้เราได้แบบนี้ อาเมน ขอสง่าราศีมีแต่พระองค์ อาเมน